ดวงรายเดือนตามปีนักษัตร ประจำเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คนเกิดปีมะเมีย การงาน การงานมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง มีผลงานที่ดี มีโชคจากหน้าที่การงานปัญหาความไม่ราบรื่น อุปสรรคจะได้รับการช่วยเหลือจากลูกน้อง ผู้ใหญ่ เจ้านาย ให้สามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ในช่วงนี้มีเกณฑ์จะซื้อรถยนต์คันใหม่ มีการเดินทาง ได้เดินทางไกล มีความสำเร็จ มีความชัดเจนในหน้าที่การงานมากขึ้น การเงิน คุณจะได้รับโชคลาภจากเพื่อนฝูง หรือสังคมจากเด็กๆ จากบ้านที่อยู่อาศัย หรืออสังหาริมทรัพย์อื่นๆ มีโอกาสที่จะได้เงินก้อนโตจากการเป็นนายหน้า หรือเป็นตัวกลาง การลงทุนจะประสบความสำเร็จดี มีกำไร ฐานะการเงินกำลังเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ความรัก ความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ปัญหาความขัดแย้งที่เคยมีจะทุเลาเบาบางลงผู้ใหญ่ในบ้านหรือครอบครัวจะมีความสุขมากขึ้น คนที่รักกันมานานๆ กำลังจะมีข่าวดี ได้แต่งงาน หรือมีบุตรหลาน บริวาร สมาชิกใหม่เพิ่มในครอบครัว สุขภาพ สุขภาพยังแข็งแรงดี ไม่มีปัญหาเรื่องความเจ็บไข้ได้ป่วยที่รุนแรงค่ะ เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนปีมะเมียในเดือนนี้ ให้บริจาคน้ำดื่ม น้ำปานะ ทำบุญอุปกรณ์การเรียนการศึกษา เช่น บริจาคสมุดดินสอ ปากกา ทำบุญกับนักบวช นักปฏิบัติธรรม บริจาคเงินซื้อที่ดิน ทำบุญกระเบื้องมุงหลังคาโบสถ์ สร้างถาวรวัตถุ เช่นโบสถ์ วิหาร ศาลา คนเกิดปีมะแม การงาน การงานจะประสบความสำเร็จ มีความก้าวหน้า ได้รับตำแหน่งที่ดีขึ้น มีการขยายตัวของช่องทางหาผลประโยชน์ ปัญหาความขัดแย้งต่างๆ จะถูกแก้ไขให้เรียบร้อย ลงตัว มีโอกาสที่จะได้ซื้อที่ดิน หรือที่อยู่อาศัยใหม่ กำลังจะประสบความสำเร็จที่ดีในชีวิตการงาน การเงิน การเงินจะมีโชคหรือมีรายได้เพิ่ม ถึงแม้จะมีความเหน็ดเหนื่อยแบบต้องต่อสู้ดิ้นรน แต่ผลประโยชน์ที่ได้กลับมาจะทำให้คุณหายเหนื่อย มีโอกาสที่จะได้โชคลาภจากเพื่อนและคนรู้จัก การทำธุรกิจหรือการลงทุนจะมีโอกาสที่ดี ได้กำไรหรือผลประโยชน์ตอบแทนสูง ความรัก ในช่วงนี้ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีโอกาสที่จะได้เดินทาง หรือมีโชคจากทางไกล เป็นความรักความอบอุ่นที่ดีขึ้น มีความห่วงใยกันและกันมากขึ้น ความรักอยู่ในช่วงที่โดดเด่น หากมีปัญหาก็สามารถปรับความเข้าใจกันได้เป็นอย่างดี สุขภาพ ในช่วงนี้ยังแข็งแรงดี ปลอดภัย ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนค่ะ เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนปีมะแมในเดือนนี้ ให้บริจาคโลหิต บริจาคแว่นสายตา ทำบุญด้วยน้ำ อาหาร ยารักษาโรค ทำบุญหนังสือสวดมนต์ หนังสือธรรมะ คนเกิดปีวอก การงาน การงานอาจจะดูวุ่นวายสับสน หรือเจ็บป่วย หรือมีอุบัติเหตุในหน้าที่การงาน มีความเบื่อหน่ายท้อแท้ คิดอยากจะออกจากงาน ให้ระวังจะมีปัญหาวิวาทะกับเพื่อนร่วมงานได้ ในช่วงนี้จะมีคนที่เข้ามาขัดขวางผลประโยชน์รายได้ของคุณ จึงควรหมั่นทำบุญบ่อยๆค่ะ การเงิน การเงินอยู่ในทิศทางที่ดี จะมีรายได้จากการค้าขาย การลงทุน หรือมีโชคจากต่างแดน หรือการเดินทาง ในช่วงนี้ การลงทุน การทำธุรกิจ จะประสบความสำเร็จดี มีกำไรงอกงาม โดดเด่น ได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ แถมกำลังจะมีโชคเข้ามาด้วย ความรัก ความรักมีความอบอุ่น มีความลงตัวมากขึ้น ปัญหาความขัดแย้งก็จะดีขึ้น ได้รับการดูแลเอาใจใส่จากคู่ครองคนรักมากขึ้น หรือคุณกำลังจะมีโชคมีลาภจากเพศตรงข้าม มีการเดินทาง มีการต่อยอดทางธุรกิจ ในช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีสำหรับการงาน การเงิน และความรักค่ะ สุขภาพ ให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับอาการเจ็บป่วย มีอุบัติเหตุ หรือมีปัญหาเกี่ยวกับโรคที่เกี่ยวกับภายในช่องท้อง เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนปีวอกในเดือนนี้ ให้บริจาคอุปกรณ์การแพทย์ เครื่องมือแพทย์ ทำบุญกับคนป่วย คนพิการ บริจาคข้าวสารอาหารแห้ง น้ำดื่ม น้ำปานะ บริจาคอุปกรณ์การเรียนการศึกษา เช่น สมุด ดินสอ ปากกา หนังสือ คนเกิดปีระกา การงาน การงานจะมีข่าวดี ได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้ใหญ่ มีการเติบโตในตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีขึ้น ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีการเดินทางไกลไปต่างประเทศ ได้ไปศึกษาดูงาน งานมีการพัฒนาต่อยอดที่ดี มีโอกาสที่จะเติบโตทางการทำธุรกิจการค้า การเงิน คุณจะมีโชคมีลาภ หรือมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการลงทุน การทำธุรกิจจะมีกำไรดี จะได้เงินจากต่างชาติ ต่างถิ่นต่างแดน หรือมีโชคมีลาภเกิดขึ้น ได้เงินก้อนโต ในช่วงนี้การเงินของคุณจะคล่องตัว หากมีปัญหาจะได้รับการช่วยเหลือเยียวยาจากผู้ใหญ่ คุณจะมีโชคจากสมณชีพราหมณ์อีกด้วย ความรัก ความรักกำลังอยู่ในช่วงที่ดี มีความรัก มีความอบอุ่นมากขึ้น ให้ระวังอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขหรือสิ่งเสพติด ในช่วงนี้คุณมีโอกาสที่จะได้เดินทางไกล หรือมีการไปเที่ยวต่างถิ่นต่างแดน ความรักค่อนข้างที่จะลงตัว สมหวัง สุขภาพ อาจจะมีเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยเข้ามาอยู่บ่อยครั้ง ปัญหาที่เกี่ยวกับภูมิแพ้ แพ้อากาศ หรือเป็นหวัดง่าย เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนปีระกาในเดือนนี้ ให้ทำบุญเกี่ยวกับการเรียน การศึกษาของนักเรียน หรือเด็กผู้ยากไร้ บริจาคหนังสือ ตำรา เครื่องเขียน สมุดดินสอ ปากกา บริจาคเสื้อผ้า อาหาร เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค คนเกิดปีจอ การงาน การงานจะมีความก้าวหน้า ได้รับตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีขึ้น ไม่ต้องทำงานเหน็ดเหนื่อยเหมือนก่อน ในช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้ซื้อที่ดิน หรือมีการเปลี่ยนแปลงบ้านที่อยู่อาศัยใหม่ มีความมั่นคงในหน้าที่การงานมากขึ้น ได้รับเงินเดือนมากขึ้น ได้รับการสนับสนุนให้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง มีผลงานที่ดี มีความสำเร็จก้าวหน้า การเงิน ในช่วงนี้คุณมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภจากเด็กๆ พ่อแม่ บริวาร การทำธุรกิจการค้า การติดต่อจะได้ผลกำไรที่ดี มีการต่อยอดทางธุรกิจให้เติบโตก้าวหน้า และมีการขยายตัวต่อไปในอนาคตที่ดี คุณกำลังจะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงโชคอีกด้วย ความรัก คุณและครอบครัวจะมีความสุขมากขึ้น มีโอกาสที่จะได้เงิน ทรัพย์ มรดก ทำให้ฐานะความเป็นอยู่ มีการขยับไปในทางที่ดี มีโอกาสที่จะได้บุตรหลาน สมาชิกใหม่เพิ่มในครอบครัว คนรักของคุณกำลังจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ได้ขึ้นเงินเดือน หรือมีโชคลาภ สุขภาพ ในช่วงนี้ต้องระวังการเจ็บไข้ได้ป่วย การพักผ่อนน้อย หักโหมงานหนัก หรือมีปัญหาเกี่ยวกับภูมิแพ้ หลอดลม กระเพาะอาหาร เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนปีจอในเดือนนี้ หาเวลาว่างให้ตัวเอง ได้ดูหนังฟังเพลง ท่องเที่ยวดูธรรมชาติ เน้นทำบุญบริจาคเครื่องมือแพทย์ หรืออุปกรณ์การแพทย์ บริจาคน้ำดื่ม น้ำปานะ เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม อาหาร ยารักษาโรค ทำบุญกับคนแก่ หรือคนพิการ คนเกิดปีกุน การงาน การงานจะประสบความสำเร็จในทางที่ดี จากที่เคยคิดเบื่อหน่าย หรืออยากออกจากงาน ในเดือนนี้คุณจะประสบความสำเร็จ ได้โชคได้ลาภ ได้เพื่อนฝูงสังคม เพื่อนร่วมงานที่ดี เจ้านายให้การสนับสนุน คุณมีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนแปลง ได้ซื้อบ้าน หรือได้ซื้อรถยนต์คันใหม่ หน้าที่การงาน อุปสรรคต่างๆที่เคยมี จะราบรื่นคล่องตัวมากขึ้น จะมีข่าวดีเกี่ยวกับการงานมากขึ้นอีกด้วยค่ะ การเงิน การเงินกำลังจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้ใหญ่ เจ้านาย และกำลังจะมีโชคดีเข้ามา การเข้าวัดทำบุญ หรือไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะทำให้คุณมีโชค การลงทุน การทำธุรกิจ จะได้ผลกำไรตอบแทนที่ดี มีโอกาสที่จะได้โชคลาภแบบไม่คาดฝันในเดือนนี้ด้วยค่ะ ความรัก ในเดือนนี้อาจจะมีปัญหา มีความขัดแย้ง มีความเคร่งเครียดในครอบครัว ประสบปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายไม่ดี เป็นความรักที่ควรระวัง ปัญหาเดิมๆ ความขัดแย้งเก่าๆ จะทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายปวดหัวได้ สุขภาพ สุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่ โรคภัยไข้เจ็บไม่เข้ามาเบียดเบียนค่ะ เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนปีกุนในเดือนนี้ ให้ทำบุญเกี่ยวกับการเผยแพร่ธรรมะ หนังสือธรรมะ หนังสือสวดมนต์ ให้ช่วยเหลือเด็กผู้ยากไร้ เกี่ยวกับทุนการศึกษา บริจาคข้าวสารอาหารแห้ง ปล่อยชีวิตสัตว์ให้เป็นทาน เช่น ปล่อยนกปล่อยปลา ไถ่ชีวิตโคกระบือ ทำบุญลงศพ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน Wow Story ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ